รถยกสูง
ฮะ
กูยกคือกัน
บู๊เหรอยกสูง
งานขั้นไหน
<laughs>
งานขึ้นหน้ารถเลย
ได้ งานได้แท้
สองร้อยสิบหัวลาก
ได้
มันจะกลัว แดงเอาอ่ะ เออคันนี้แหละ
อืม
สองร้อยสิบ เอาขึ้นมาไป
มันไป
ขึ้นนิดหน่อยเหรอ จางหรือมัด
รหัส คือกันนั่นแหละ
ไม่ต้องใช้ดอกรหัส
คือ คือกับไอเดีย อืม
ซื้อห้องบ่แม่นหาเขาเอิ้นซื้อห้อง
เออ
โอ้เสียงเสียโอ้น้ำมันเปลี่ยนนะ
เอียง
เปลี่ยนน้ำมัน
เออ
รัดวงจรเนาะ
เขายัง
ยัง เดี๋ยวไปเขาละ
ถูกไม่รับผิดชอบด้วยช่าง
นั่นยังยังกันได้
อิหยังอะ เอาขึ้นมาไว้ลังแก้ว
แล้ว
สองกระสอบมาสั่น
เออ
เอาก้อยเมื่อนั้น
ใครเขา
ตอด ดึกซ้ำบัก
มันตอดอยู่ข้างบ้าน
แค่น ตอดซ้ำบักแค่นมือซื้อยาง
โอ้ยหลานไปอยู่เทียน
เออสองคนคุณกับทายาหม่อง ทายาบักนั่นไข่เป็นยังไง ฮะไข่คือว่าไปอันหายากิน
ไปกินยาไปยังบอก
เนาะมึงเป็นหลายเด้มึงเป็นหยัง
เสาแล้ว
ฮะ
เสาแล้ว
มึงเป็นลิ้นเปียนี่
เอามาให้
อืม
ไปกินยาไปยาแก้อักเสบนะ
ลิ้นเปียนี่
มันกินแล้ว
กินตัวไหนกี่เม็ดเอาแผงมาดูสิ
แล้วมึงไข่มึงบ่ได้ไปหาหมอเด้
อยู่บนสหกรณ์เมื่อเช้าหนึ่งเม็ด
แล้วก็ทาปากเลย
ขาปากเปียนี่มันเป็นปากเปียจ้ะ
เอ๊ะก็ทาประจำด้วยล่ะ
อืม ผู้น่ะน้องก็ไปเล่นเล่นอยู่พุ่นแต่กูเมียนลวดวังนึงตะเตนเต็มกูเอาอันยาฉีดแล้วกูเอาฟอยฟาดอยู่ อยู่บ้านนั่นข้างรถไถนั่น มันอยู่กับลวดเออ
นี่มีเตียนแต่
เปลี่ยนหลาย
เออแตนหลายดอกเด็ แต่แม่
ดูอะไร
ลายๆเด้
ไม่สบาย
ไอ้บ้านนี่คันได้ตอดซิแม่นี่จุกตายเลยเด้
นี่บักไข่ซะเดียวสิแม่
มึงไข่ลิ้นเปี้ยติ
อยากออกเลย
มึงปวดหัวไหม คือโตห่อนหุ่มอยู่เด้นะ
ไปกินยาพารา
ไปกินยาบ่เซาเด้อเด้อไปฉีดยาเด้อ
กินแล้วจะกินอะไรนักหนา
อันนั้นมันยาแก้อักเสบ
เอา
ยาเล่นจ้ะอืม มันไข้นะมันไข้หลายได้ไปฉีดยาอยู่
ฉีดก็ฉีดโลด
ไปฉีดยาด้าม วันอาทิตย์เขาค่ำแล้วเด้หนึ่งวันบ่ายสามแล้วเด้ ถึงราชวัน
เล็กเหรอ
คุณน่ะเล่นไปเล่นนำเขา กูก็เฮ็ดงานเขาก็อาบน้ำ เมี้ยนของ เมี้ยนลวดนิ่มอยู่นั่น กูเอายาฉีดมดฉีดตายเฮ้ย เดี๋ยวมื้อแลงที่ให้ไปใช้มาฉีดอยู่ใต้ดำ หางบักใหญ่จะ
เอาผู้ใดยี่ไผ่เอาของกูน่ะ ฮะ
มั่วหรือเปล่าแชมป์มึงอะ
ของมึงอันไหนแชมป์
ต่อได้บ่ เอ้า เป็นผู้ใดวะ
หมดมาก เอาผู้ใดยี่ไผ่ของกูวะ
แล้วมึงต่อพ่วงได้บ่ หนึ่งสองอ่าแชมป์มา
มาแชมป์หามาอันนั้นตัว
ไอเดียเหรอ ด่วน ด่วนทุกคันเลย
เดี๋ยวเขาด่วนคือเขา
เออนั่งเล่นกับเพื่อนน่ะ อืม
มีคนเดียว
รู้จะกินมาเยอะเนาะ อืมนั่งอยู่กับเพื่อนน่ะ กินข้าวกับเขาเลยนี่
กินบ่ได้
บักดีกินบ่
แม่งมึงขวางทางดิแบง
อ๋อยังต่อบ่เบิดทุกคันเลย
กินมาได้มันเป็นหยังปวดลิ้นเนี่ย
เขาต่อเบิดทุกคันแล้ว
คือบ่กิน
กินได้แต่มาม่า
มึงกินข้าวไม่ได้หรอกมึงจะไข่ไม่รู้จักกินข้าว
ก็มันกินบ่ได้มันเจ็บ
เจ็บยังไงนะมึงไข่จักมือแล้ว
ห่วย มื้อเดียว
เอาเอาผู้ใดอะผู้ใดมาตีครูของกู ด้วยตีครูเสียนแท้
ได้กินข้าวเลยนึก
ไปทั้งที่ไปทั้งที่กันได้วะ
ออกมาซ่ากันเถอะ
ไอ้แค่ไปตีโป่งแดง ระวังมันตีไป
อยู่บ่แบง
อืม
มันทำอะไรน่ะ
อ้าว
เฮ้ยให้พี่บอลเล่นน้ำลูก
<laughs> ไม่ให้เล่นนำบอก
พี่เอาอะไรมาเล่นเหรอ ไอ้ตัวเด็กพวกบ้าน ไอ้พี่บอลเล่นหมดแสงเอาเลยเด้อแสงได้เลย แสงใครก็ได้เลย ไปไปซื้อปั๊มน้ำมันเด้อออก
ห่วยอยู่ไสกันเนี่ยคือขับช้าแท้
จะไม่น้ำก้นมึงบ่เห็นเลย
เออ ร้านทำไทย
ไปทางไหนแบง
ขึ้นสะพาน
เขาบอกอ๋อ
ใจเราขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพานเลยล่ะ
ที่หนึ่งมึงไม่ได้ขึ้นนะมึงอยู่เชิญน่ะ
เอ้า ก็ขึ้นสะพาน
ไม่ชี้เลยนี่กูเห็นด่างมึงอยู่เหนือ
ก็นี่เลย เอ้ยก็ขึ้นสะพาน
เอ้
ฮะ
เลี้ยวมาทางขึ้นสะพาน
ยไอ้เหี้ย
นี่เลยเข้ามาว่ะ
อิหยังมาก
เฮ้ยขึ้นสะพานอย่างคุณอ่ะ
เอ็ดอิหยังอีก
เขาไปส่งของรถ
คนหนึ่งก็ต้องออกคือเก่า
เอาตามไหม ผมไม่ได้ออกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งของกัน
ไป ไปเลย
เอาไปแข่งมันสิ
เขียนเก่า
เดี๋ยว มันก็มาอยู่เถอะได้อยู่
เอาปั้มเด้
แล้วก็ออกเลยบ่ต้องเข้า
เดี๋ยว
ไม่ต้องเขาก็ได้
เข้ามาแล้ว
โค้งร้อยเทิร์นน่ะกูว่า
นี่ลูกธนู รู้แล้วแชมป์ลูกธนู นะ
แม่งโค้งเป็นร้อยเป็นหยังบ่คว่ำเลย
พวงแหงเนาะพวงในเนาะไว้พวงนอกเนาะ
แม่งก็โค้งร้อยคือกัน มีค่าส่ำเก่า
ถอดได้แล้ว ออกไหมออกไหมเลย
พวงแรงได้ได้นะ เลือดเลือด
ขี่ฮอดหม้องนั้นแล้วหม้องส่งของ
เออไปเลยส่งเลยส่งแล้วก็บ่ได้ตังค์คือเก่า
อืม
มันบุ่มแล้วว่ะ
เฮ็ดให้ของหายซื่อซื่อ
ไอ้เหี้ย จะฟ้อง
เอ้าพี่ไปนอนลุงสั่น โอ้ หลับสบายผมสูงเนี่ยนอน
มาเชื่อมมาทางไหน
ไม่ต้องโกงมึงแช่มเข้าไป
เรียบร้อย
เห็นบ่นี่
ตายกันหมด
ซัมซุงถ่ายอยู่
แต่ยังบ่คว่ำเอ้ยแม่งคว่ำแต่บ่เป็นหยัง เอ้า เป็นแล้ว
เอ้ยออกได้ยังเนี่ย ผมต้องออกอันนี้เลยด้วยนี่
เออออกเลยออกเลย
สั่ง บ่ตายบ่เหลือแล้วครับ